ค่ะทุกคนวันนี้ก็เราก็จะมาทำกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เนื่องจากคลิป คลิปแรกนะคะที่เราทำไปก็ ไม่มีคนดูเลยนะคะ ก็เลยจะมาทำอีกนะคะผมมีคนดู นะเราก็จะ นับเลขเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เป็นเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ โอเคเราจะใช้เป็นเราจะเอาเป็นนี้ค่ะ เล็กมากทุกคนดูดิ เล็กมากแอ เดี๋ยวเราไปแกะถุงออกจากถุงกันเลยค่ะไปเลยโอเคแล้วค่ะทุกคนแล้วเราก็จะลองผ่าดูนะคะว่าข้างในนะคะจะเป็นสีอะไรไปเดี๋ยวนะเอาเอาเส้นผมก่อน โอ้ยบ้านนี้ไม่ได้โกงไม่ได้กวาด
นี่จะต้องเป็นพายที่อร่อยที่สุดแน่เลย
โอเคเราไปผ่าเลย เฮ้ยลุ้นว่ะ เดี๋ยวนะ โอเคเดี๋ยวเราผ่าเลยค่ะ
แม่กลับมาแล้วจ้า
ปึ๊บ
นี่อะไรเนี่ย
ยังไม่รู้เลยนะคะว่าสีอะไรเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าเป็นสีอะไรเอาละค่ะทุกคนมันก็จะเป็นบานนี้นะคะแต่เราจะแผกมาให้ดูนะ ว้ายขออภัยค่ะทุกคน ขอขอโทษนะคะ เดี๋ยวจะผ่ามันดู รูปไง รูปมันจะเป็นสีเขียวๆอย่างเงี้ยทุกคน นี่อย่างงี้มันจะเป็นยืดๆเลยยืดอย่างงี้
ของโปรดแม่ใช่ไหมคะ
รูป
อุ้ยเอาล่ะสิ <laughs> ผลไม้โปรดของแม่ที่จริงแล้วไม่ใช่แอปริคอตหรือว่าสตรอเบอรี่หรอกลูก ผลไม้โปรดของแม่ก็คือผลไม้อะไรก็ตามที่บรายกับแบมเบิลเอามาให้แม่เพราะแม่น่ะรักลูกทั้งสองคนมากที่สุดไงจ๊ะ
รูป รูป
อืมไง อืม
นี่ทุกคนมันจะเป็นยืดๆอย่างเงี้ย คือแบบไม่ชอบมากเลยอะเวลาแกะออกมันดูลุ้นๆดีอะ
สวัสดีเพื่อนๆ
เนี่ยก็เลยลองทำดูนะ
ไวโอเลตบรายกับผมพยายามที่จะทำผลไม้โปรดให้คุณแม่แต่ว่าเราได้เรียนรู้ว่าที่จริงของโปรดแม่ก็คือเมื่อเราสองคนพยายามอย่างดีที่สุดบ๊ายบาย โชกี้โชกี้มีกลให้ดู
นี่นะคะเดี๋ยว ขอคู่แล้วกัน คือมันจะเป็นสีประมาณนี้นะคะพอผสมกัน ก็จะเป็นสีเขียวๆเหมือนชาเขียวทุกคน เนี่ย โอเคค่ะทุกคนก็มีประมาณนี้แหละค่ะ ก็สีนะคะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะนี่
เมื่อ Twilight Sparkle ยูนิคอร์น
เดี๋ยวสีที่แล้วก็จะเป็นสีนี้ใช่ไหมใช่
เรียนรู้ความมหัศจรรย์
อืม